สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้รู้สึกผมมันผมไม่สวยเลย ผมงอกอีก อ่ะ วันนี้จะมาเมาท์มอยกัน เรื่องสวรรค์ของคนที่ชอบอาหารเสริม วิตามิน นวเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินอาหารเสริม ชอบกินวิตามินมาก แล้วคือวันนี้ไปซื้อ วิตามินซีมานะคะพันมิลลิกรัม จริงๆร่างกายก็รับไม่ถึงพันมิลลิกรัมหรอก แต่ว่ามันขับออกทางปัสสาวะได้ แล้วก็ fish oil นะคะ กระปุกบักไง ดึกใส่หัวหมานี่ แตก อันนี้ร้อยเมตรนะจ๊ะ เป็นแบบ softgel นะจ๊ะ ให้ทายว่าเท่าไหร่จ๊ะ กี่เหรียญคะ กระปุกบักใหญ่นะคะ วิตามินเอ่อ fish oil อยู่ที่ สิบสองจุดสี่เก้า ก็ตีไป สิบสาม นะคะ วิตามินซี วิตามินซีเนี่ย อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ตีไป สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้อีก โอ้ย เผ็ดอะ เมื่อกี้นอวอเพิ่งกินส้มตำมานะคะ พริกน่าจะจากจีนมั้งอีดอก เผ็ดมาก แบบใส่พริกสดไปสองเม็ดเผ็ดมาก อันนี้ชอบมากเป็น gummy นะคะ แล้ว feel แบบเหมือนกินขนมแบบ gummy อ่ะ ขนมหมีอ่ะ เออ อันนี้จะเป็นแบบว่าเพื่อ hair skin แล้วก็ nail นะจ๊ะ มี เอ่อ ร้อยยี่สิบเม็ดนะคะ อันนี้น้ำหวานชอบกินมากแบบชอบกินเล่นอ่ะ มันอร่อยนะคะเนี่ย เป็นแบบนี้ กระปุกเริ่มเทิมนะคะ สิบเจ็ดบาทนะ เหรียญสิ เออ แต่นวชอบเรียกแบบเป็นบาทอะไรเงี้ย ก็แบบความถนัดของคนไทยเนาะ นี่แหละค่ะ สวรรค์ของคนที่ชอบกินอาหารเสริมกินวิตามินนะคะ คืออยู่นี่รู้สึกว่าเอื้อมถึงเข้าถึง อย่าว่าแต่อาหารเสริมเลยค่ะ ของแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบไม่ได้แพง ฉันเคยซื้อ